กลุ่ม One Piece Bountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ
สวัสดีชาว Artornative ทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กับ SENTOMARU นั่นเองนะฮะกลับมาเล่นตัวนี้กันบ้างนะครับผม legend ใหม่ยังไม่มานะครับผมนะเล่น legend เก่าไปก่อนนะครับตัวนี้ใบธงเป็นไงบ้างในยุคนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ เซตนะครับผมเหรียญ100นะนี่ครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยย่นหินนะครับคือต้องใส่ย่นหินเลยนะเพราะว่าเจอเอสเน็กเยอะมากนะครับผมเวลาเจอเอสเน็กเนี่ยเราติดหินมันนานนะครับผมเคยไปเล่นเซตปกติไม่มีย่นหินเนี่ยเล่นยากนะครับเวลาเจอมันติดหิน 100% อ่ะนะครับผมแล้วก็ skill ใบธงค่อนข้างเกรียนนะครับผม2 skill เลยนะรวมถึงการตีปกติ3จังหวะแต่ว่าตัวนี้นะครับผมจริงๆ passive มันค่อนข้างจะดีนะแต่ว่า ตัวละครมันค่อนข้างจะช้านะครับผมปัจจุบันเนี่ยสายโล่นะครับผมเวลาย้ายธงเนี่ยถ้าเกิดช้าแบบนี้เล่นยากมากนะครับผมหมายความว่าเขาต้องประจำธงเดียวเลยนะฮะถือว่ากันธงได้ยากมากเพราะว่าสายวิ่งมันจะมีมากกว่า2ตัวนั่นเองนะครับผมเราสามารถย้ายธงเนี่ยยากมากนะครับผมก็เลย ตก meta ไปเลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครเดียวที่สามารถใบ้ธงได้เกรียนที่สุดในเกมนะครับบางคนบอกว่าพี่เล่นยาซบดีกว่ายาซบมันโอ้โหเล่นยากนะครับผมเล่นยากมากๆแต่ตัวนี้นะถ้าเกิดใบ้ธงได้ระยะเวลาใบธง 25 วิเลยนะครับผมแล้วก็มีทั้งหมด2 skill นะแล้วก็ย่น cooldown เร็วมากด้วยนะครับผมให้ดู skill 1นะนี่ย่น cooldown 19 วิเองนะครับผมนะยังไม่รวมเหรียญนะครับผมรวมถึง skill 2นี่คุณดูดิย่น cooldown แค่34 วินี่ไม่รวมเหรียญที่ย่น cooldown ด้วยนะครับผมแล้วก็มี passive ถ้าเกิดซัดปลิวก็จะเด้ง skill 2 50% ด้วยนะครับผมถ้าซัดปลิว2ตัวนี่เด้ง2ตัวเลยเด้ง 100% เลยนะแต่ว่าปัญหาคือนะครับยุคนี้ที่บอกการใส่วิ่งยากมากนะครับผมแล้วก็ตัวนี้แพ้บูโน่ขาดลอยนะครับผมไม่สามารถใบธงกับบูโน่ได้นะครับก็คือเจอบูโน่คือเสียธงแน่นอนนะครับผมไม่เป็นไรครับคลิปนี้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับสำหรับเด็กสมบูรณ์ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูค่า sup กันเลยสำหรับค่า sup นะครับผมใส่เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะเจ็ดเทพโจรสลัดนี่จะช่วยให้เราใบธงได้นานขึ้นนะครับผมอีก 30% นะก็หมายความว่าจะใบอยู่น่าจะโอ้เยอะอยู่นะฮะเยอะอยู่เยอะอยู่นะครับผมก็ ทำให้ท้ายเกมถ้าเกิดเราสามารถใบธงใส่วิ่งได้นี่คือเขาดึงธงไม่ได้ 100% นะครับเหลือสัก30วิก็ได้นะฮะโอ้โหแบบชิลเลยนะโอเคนะครับผมก็สำหรับใครหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมเฟซวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เติมได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมเติมถูกกว่าเกมจริง 20-40% เลยทีเดียวครับ
เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง 5,000 เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
เอาละครับ gameplay แรกกันหน่อยนะครับผมมาดูว่ายุคสมัยนี้เซนโทมารุเล่นเป็นไงบ้างนะครับผมบอกเลยว่าเล่นยากนะถ้าเจอบูโน่ฝั่งตรงข้ามคือแบบเหนื่อยเลยนะครับผมแต่ว่าเจอพวก burst damage นี่ ระวังจาบาตัวเดียวฮะดูแล้วนะครับผมตัวอื่นพอไหวแชงเชิงอะไรเงี้ยเราพอรับมือได้นะนี่เคาน์เตอร์ไปทีหนึ่งนะโอ้โหแล้วก็ฟาดไปเลยนี่ขวานจามขวานฟ้าหน้าดำไอ้หนุ่มนี่ตีเลยโอเคระวังจาบานะครับจาบามันแรงบอกเลยสายโล่ไม่มีตัวไหนกันเขาได้นะครับผมโอเคเคาน์เตอร์ไปทีนี่ใบจาบาไปก่อนนะจะมีหน้าที่ใบใส่วิ่งมาใบใส่มัดเฉย เอาแล้ว skill 2มาไวนะครับผมคุณเห็นไหมดอทเมนเอาไว้หนึ่งทีฟาดเลยโอเค อ้าวเฮ้ยโอ้โห skill เดียวตายนะ ขนาดสีผมชนะทางนะผมโดนแรงเลยนะจาบานี่ถือเป็นตัว overpower เกินนะโอเคเดี๋ยวเราไปธงกลางก่อนทันหรือเปล่านะครับผมเขายืนหลายตัวด้วยไม่ทันเนี่ยมันการเคลื่อนย้ายของเขาเนี่ยมันจะช้านะครับผม โอเค โอ้โหเคาน์เตอร์ว่าวไปแล้วครับ ดอทมินโอ้โหเกือบตายเกือบตายดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน <laughs> นะเนี่ยคือปัญหานะครับผมการย้ายธงของเขานะแต่ถ้าเขาอยู่ในธงแล้วเนี่ยบอกเลยว่าถึกมากถึกมากเอาละจ้าเติมเกตก่อนนะ ฝั่งนู้นมีโรเจอร์ด้วยนะเดี๋ยวเราใบธงหน่อยดีกว่าโอเคเจอนิกะนะครับผมเดี๋ยวเราไม่ย้ายดีกว่าเดี๋ยวกลับขึ้นมายากนะครับตัวนี้คือไหมโอ้โหตุ๊ตามากนะโอเคจัดไปวัยรุ่นเอ้ยเอาว่าคิงมานะผมถ้าเขาบินมาแล้วเคาน์เตอร์เลยนะน่าจะติดใบธงแน่นอนอ้าวสวยดิอย่างงี้แม่มาตามสคริปต์มาตามสคริปต์ไอ้นี่ติดใบธงนะโดนเลยนะครับผม20กว่าวิครับผมเกือบ30วิฮะ ไปไหนวัยรุ่นเอ้ยไอ้กลุ่มหมวกฟางฉันเจอแกแล้วใบธงไปก่อนตายเลยนะนี่ตี นี่ไงตี3จังหวะก็ติดใบเหมือนกันไม่สนิทอย่าติดใบโอ้โหโดนรัวๆครับผม40วิฮะตอนนี้ ยังไงไปไหนวัยรุ่นโอ้โหติดใบยาวฮะอย่างนี้คือทบไปเรื่อยๆนะ โดนเขาเรียกว่าทบไปเรื่อยๆอันนี้เอ้ยมันรู้เยอะไอ้นี่มันรู้เยอะเคาน์เตอร์ไปทีนึงเอ้ยเกือบนะ เอาละครับผมดึงไม่ได้ดึงไม่ได้โรเจอร์บอกโอ๊ยไม่น่าเลยนะไม่มี skill แล้วก็หมาเท่านั้นแหละไอ้หนุ่มโดนเลยนะครับติดใบยาวฮะติดใบยาวนะครับผม2ตัวแล้วฮะตอนนี้โรเจอร์ดึงไม่ได้แล้วนะครับผมท้ายเกมโอ้โหจบเลยท้ายเกม โอ้โหแต่จาบามันแรงนะต้องระวังนะครับผมจาบาอะไรเงี้ยเล่นสู้ยากมากเลยโอเคจบไปครับสำหรับตาแรกนะครับผมโอ้โหใบธงโคตรเกรียนนะไปพบตาที่2เลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับมาเก็บไปที่2กันแล้วนะครับผมระวังโอเด้งนะตอนนี้มีจาบาด้วยนะครับผมจาบาผมโดน skill เดียวตายนะแปลกเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรครับโอเคเดี๋ยวเราไปดึงธงก่อนนะจ๊ะ เอาละฮะยึดทมินไปก่อนโอเคครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับตัวมันตุ๊ตะไปหน่อยนะมันเดินช้า <laughs> สายโล่แม่งเดินช้ามากโอเค เอาละฮะโอเด้งมันมาดักทางนะครับผมไม่ไงใบธงไปก่อนโอเคแล้วก็ฟาดหน้าเลย knockback ได้นะครับผมได้ skill 2ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน สวยโอ้โหเจอโทเกนโทซึกะนะครับผมอันตรายมาก skill เมื่อกี้ผมว่าไปแล้วนะดอทมินแล้วก็ฟาดเลยนี่ skill 2มาไวมากครับเด้งเลยนะ ตีตีตีจริงๆถ้ามีเหรียญแบบว่า knockback แล้วได้ skill นี่บอกเลยนะแม่ง god เลยนะไม่ไงโดนไปก่อนติดใบ โอเด้งติดใบนะครับอย่างน้อยเขาก็ดึงธงไม่ได้นะฟาดไปหนึ่งทีโอ้โหแต่ว่า โอเด้งมันเป็นอมตะนะครับผมไม่เป็นไรติดใบไปครับไม่ซีเรียสนะถอยเลยถอยเลยโอ้โหเนี่ยครับผมมันแรงนะเรามี def ไง ถ้ามัน skill หนึ่งเราเกือบแตกเลยนะครับผมเมื่อกี้ โอเคฟาดหนึ่งทีติด boost พอดีครับรอด แต่ว่าติดฐานะนะครับผมโอเค knockback ไปก่อน หนีแล้วหนีแล้ว <laughs> ดีนะธงใกล้โอเด้งไม่ไหวว่าเรา fight กับมันยากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหาโรเจอร์ก่อนเราไปใบธงเขาก่อนนะฮะ อะไรโรเจอร์ฟาดไปทีนึงนี่ติดใบเลย <laughs> ดึงไม่ได้นะโอ้โห เจอนิกะอีกแล้วดึงธงได้ไหมเคาน์เตอร์ไปก่อน ไม่ได้นะครับผมเขาอมตะอยู่นะ ดอทมินนะครับฟาดไปหนึ่งทีติดใบไปหลายตัวอยู่นะโอเด้งอีกแล้วนะครับผมโอเด้งมันมาดักทางเราพอดีนะเล่นยากไปหน่อยโอเคโอ้โหแตกเลย โอเคครับเกิดใหม่เป็นลูกโคชิอีกหนึ่งรอบนะฮะเมื่อกี้โดนโอเด้งนะครับผมไม่มีโอเด้งเรายืนได้ทั้งเกมแหละแต่แบบมีโอเด้งเรียบร้อยเลย เอาซ่ามันซ่านะครับผมหูเคาน์เตอร์ใช้ยากนิดนึงนะต้องใช้ตอนชุลมุนหน่อยเอาละฮะระวังโอเด้งนะโอเด้งป่วนมากเลยนะครับผมโอเคโรเจอร์มาดึงเลยสวยดึงเลยน้องดีมากโอ้โหธงบ้านโดนมา เรากลับไปกันธงบ้านก่อนนะเนี่ยครับปัญหาคือย้ายธงยากจริงนะตัวนี้ เจอขวานฟ้าหน้าดำไปทีหนึ่งเรียบร้อย skill เดียวตายดูดิโอ้ ไม่ไหวนะเจอโอเด้งดักทางพอดีเลยนะครับผม ใส่เหรียญย่นมาด้วยโอเคมาจัดมานะครับผมท้ายเกมแล้วนะครับโอ้โหชนะไปนะครับไม่อันนี้โตริวไปก่อนนะจ๊ะโอเคครับไปพบกับ gameplay สุดท้ายกันเลยครับ เอาละครับใกล้กับเป็นสุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมรีวิวทุกตัวเลยนะขอแค่คุณขอเข้ามาแล้วกันนะครับผมรอคอมเมนต์มาถ้าตัวไหนผมเล่นได้ผมเล่นได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวจัดให้ ดอทเมนนี่ไงโอ้โหกดเคาน์เตอร์ไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้ตั้งท่าไม่ทัน ไม่ทำอะไรโรเจอร์โอเคดึงเลยสวมรอย <laughs> อุ้ยเอ้ยเอสเน็กยาแกมาเป็นลูกน้องฉันไม่ใช่หรือ ไม่รับคำสั่งเจ้านายอุ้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 ยมันยิงเจ้านายเป็นขี้เลยนะครับผมโอ้โหเจ็บ อย่านี่ฉันเจ้านายแกนะโว้ยคำสั่งของฉันนะยังไม่มีเหลือกระพังนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปใบ้ธงก่อนนะหน้าที่เราคือการใบ้ธงเติมเกมไม่ส่งคนยืนโคตรเกรียนไม่ไงไม่ได้ไม่โดนเลยนะครับผมแล้วก็ฟาดไปทีเรียบร้อยใบ้ธง เอ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น อย่าตอนนี้เขาใบ้โดนใบ้นะ แต่ว่าไอ้นี่มันไม่เหลี่ยมลูกน้องฉันเองโหโดนแกมาไหนอีกนะคิดรอก็ป่วนอยู่นะตัวนี้สู้ยากนิดนึง มาเลย ไม่ไงโดนไปก่อนเคาน์เตอร์นะโอเคโอ้โหแต่เราจะฆ่าเขาไม่ได้นะครับผมฆ่ายากไม่เป็นไรครับเราเด้งเลือดเอาครับฟาดไปทีนึงแม่หลบได้นะติดหินนะไม่ติดแป๊บเดียวเนี่ยครับผมความเกลียนนะติดแป๊บเดียวเพราะถ้าเกิดเราโดนนวดนะเราติดหินเราโดนนวดนี่ไม่ได้นะครับผมไม่ได้นะ โอเคถอยออกไป แฉงมาทำอะไรที่นี่ อุ้ยโดนนะครับผมแต่ว่าไม่ตายนะ โอเคเรากลับไปกันตรงบ้านก่อนเพราะตรงนี้มีเอสเน็กกันให้นะครับผม ทีนี้โอ้โหแรงแรง แรงเหรอฮะไอ้ลูกน้องเป็นลูกน้องฉันไม่ใช่หรือโอ้โหมันยิงเจ้านายได้ไงวะ โอเค ติดหินนะครับผมแป๊บเดียวเห็นไหมต้องมีย่นหินนะครับผมถึงจะเกลียนนะอ้าวให้จบเลยอย่างงี้เคาน์เตอร์ไปทีนึงโอ้โหมันไม่มา skill ใส่เรานะครับผมงั้นเราก็เด้งเลือดนะ โอเคตีเขาตีเราไม่เข้าแล้วนะครับผม knockback เราก็ไม่ได้นะ โอเค <laughs> เรียบร้อยเอ้ยตายหมดเลยนะฝั่งเราสายโล่หายหมดแล้ว ฟาดเลยแม่ติดบักดอสนะครับผมโอเคโอ้โหติดบูทพอดีโคตรแรง ถอยมาก่อนนะเลือดจะหมดแล้วนะครับผมเคาน์เตอร์ถ้าเคาน์เตอร์ได้ก็โอเคตอนนี้เราเติมเกรดไม่ได้นะเลือดเราน้อยนะครับผม โอ้โหไม่ทันเรียบร้อยนะตายเลย <laughs> ไม่ทันนะครับผมจังหวะถ้าเคาน์เตอร์ได้เมื่อกี้รอดอยู่นะถามให้เขาติดใบได้ด้วยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับท้ายเกมแล้วนะก็ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมแชร์เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอ้โหโดน5-0เลยว่ะไม่มีสายโลทีหนึ่งนะครับผมเอาละฮะยึดทมินไปเพื่อนเราน่าจะยึดทันนะโอเคสวยเรียบร้อยครับผมนะเอาละนำ3ธงท้ายเกมโอเคจบนะครับผมถ้าไม่จบเราแพ้นะ <laughs> โอเคครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ